ครับวันนี้ผมค่อยขออนุญาตนำเข้าสู่พิธีการบำเพ็ญกุศล โอกาสนี้ ผมค่อยขอเรียนเชิญท่านสสนิพนธ์คนขยันเขต3บึงกาฬพรรคเพื่อไทยได้จุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยนะครับขอเรียนเชิญครับ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
สรณกัมมนังนิธิตัง
สาธุอามะพันเต
ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตาเวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิชฌาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌปมาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌปมาทัฏฐานาเวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิสีเลนะสุคติงยันติสีเลนะโภคสัมปทา
สาธุ สาธุ
สีเลนะนิพุติงยันติตัสมาสีลังวิโสทะเย
สาธุพันเต ครับในโอกาสนี้ผมขอเรียนเชิญคุณชัยเตชะธรรมานนท์นะครับได้จุดเทียนส่องธรรมในโอกาสนี้ครับขอเรียนเชิญครับ ปาราชาคาชาติกา เท เส ตุธัมมัง อนุกัมปิมังปะชัง ขอกราบนิมนต์พระเจ้าข้า
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ รูปังจิลติมัจจานังนามโคตังมาจิลติติ ขอนอบน้อมแด่พระรัตนตรัยด้วยใจมั่น พระพุทธมีคุณค่าแผ่ไพศาล พระธรรมคำสอนดีมีหลักการ พระสงฆ์ท่านปฏิบัติดีมีวินัย ขอเจริญเมตตาจิตขอกราบคารวะครูบาอาจารย์ และเจริญเมตตาจิต ต่อ เพื่อนสหธรรมิกทุกรูป และขอเจริญพร ญาติโยมทุกท่านทุกคน ที่มาร่วม ในวันนี้ วันนี้ถือว่าเป็นวันสำคัญ เป็นวันสำคัญ คือเป็นงานพระราชทาน เพลิงศพ พระครูปิยะธรรมสุนทร อดีตเจ้าคณะอำเภอจันทร์พรเจริญ ซึ่งได้มรณภาพไป พระครู ปิยะ ธรรมสุนทร ก็เคยเป็นลูกศิษย์ เพราะท่านได้ไปศึกษา นักธรรมไปเรียนนักธรรมอยู่ที่วัดกุฎาคำ ก็ถือว่าเป็นลูกศิษย์ ฉะนั้น ท่านก็ได้ ศึกษาเรียน นักธรรม ปริยัติธรรม จนได้มีความรู้พอสมควร นะ ท่านได้บวชในพุทธศาสนา บวชเป็นพระก็หลายพรรษา และท่านก็ได้รับ แต่งตั้งให้เป็นเจ้าคณะอำเภอ พรเจริญ และได้รับสมณศักดิ์ เป็นพระครูสัญญบัตร ที่พระครูปิยะธรรมสุนทร ก็ถือว่า เป็นความดีของท่านที่ท่านได้ทำมา และวันนี้ ในเมื่อท่านมรณภาพแล้ว ก็เป็นวัน ที่จะพระราชทานเพลิงศพ โดยได้รับ เพลิงพระราชทานจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ก็ถือว่า เป็นเกียรติอย่างสูงสุด ฉะนั้นพวกเรา ที่เป็นลูกศิษย์ ทั้งฝ่ายพระฝ่ายฆราวาส ก็มีความปิติยินดีอย่างยิ่ง ที่ ท่าน ได้สร้างคุณงามความดีไว้ โดยการ ทรงผ้าเหลือง ผ้ากาสาวพัส จากนั้นท่านเกิดมา ก็ถือว่าเกิดมาดี นะ ท่านก็ประกอบด้วย นะ ความดีความงาม นะเรียกว่า มีชาติอันดี นะ เรียกว่าชาติวุฒโธ ถือว่าการเกิดเป็นมนุษย์นี่ถือว่าเป็นชาติอันดีที่สุด ทำไมจึงว่าดีที่สุด ก็เพราะว่า พระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านจะตรัสรู้ท่านก็ยังมาอุบัติเป็นมนุษย์เป็น อยู่ในเมืองมนุษย์เสียก่อน ท่านจึงได้ตรัสรู้อนุตตรสัมมาสัมพุทธญาณ จึง ที่บอกว่า ชาติมนุษย์เป็นชาติประเสริฐ เป็นชาติอันสูง การที่จะมาเกิดเป็นมนุษย์ได้ ก็เพราะอาศัยบุญบารมี สร้างสมอบรมไว้แต่ปางก่อน ทำไมจึงว่างั้น เพราะว่าบุญกุศลที่สร้างไว้นั่นแหละ อุ้มชูให้ท่านได้มาเกิดเป็นมนุษย์ เว้นจาก อบายภูมิทั้งสี่ คือเว้นจากนรก เว้นจาก สัตว์เดรัจฉาน เว้นจากเปรต เว้นจากอสุรกาย คือท่านที่ผ่านมาแล้ว ก็ถือว่าพ้นจากอบายภูมิมาแล้ว ก็ถือว่าเป็นชาติที่ประเสริฐ แล้วก็วัยวุฒโธ ท่านก็มี อายุเข้าสู่ ปัจฉิมวัย หรือว่าเป็นผู้มีอายุพอสมควร และก็คุณวุฒโธ ท่านก็เจริญด้วยคุณธรรม เพราะท่านได้บวชมาในพระพุทธศาสนา บำเพ็ญบารมีหลายอย่าง ก็เป็นผู้มีคุณธรรมประจำอยู่ในจิตใจของท่าน ก็ถือว่าท่านเป็นผู้มีคุณวุฒิคือเจริญด้วยวัย อันนี้ท่านจึงเป็นผู้สมควร อย่างยิ่งที่ท่านได้บวชในพุทธศาสนา บำเพ็ญบารมี รักษาศีลเจริญเมตตาภาวนามาตลอด ก็ สมควรที่พวกเราทั้งหลาย จะต้องถวาย เครื่องอะไรต่างๆ เป็นต้นว่าของคำนับ และก็ของต้นรับ ของทำบุญ ควรทำอัญชลีของรับศีลทานของควรทำอัญชลีคือปนมไหว้ อันนี้นับว่าท่านเป็นผู้มี คุณธรรม มีคุณวุฒิคุณธรรม ก็เป็นผู้สมควรที่พวกเราทั้งหลาย ที่เป็นลูกศิษย์ลูกหา ควรจะยกย่องเชิดชูบูชา เพื่อ แสดงออกซึ่งความเคารพ แสดงออกซึ่งคือความกตัญญูกตเวที พวกเราเป็นลูกศิษย์ลูกหา เราก็ให้รู้จักหน้าที่ในการทำอย่างวันนี้ พวกเราทุกคนที่เป็นลูกศิษย์ลูกหา ฝ่ายพระสงฆ์องค์เจ้า และก็ฝ่ายฆราวาส ต่างก็มาประชุมกัน เพื่อแสดงออกซึ่งความเคารพนับถือ แสดงออกซึ่งความกตัญญูกตเวทีต่อท่าน ก็ถือว่าพวกเราได้ปฏิบัติหน้าที่ของศิษย์อย่างดีในวันนี้ ที่นี้การที่ท่าน ได้มรณภาพ ก็ถือว่าเป็นไปตามสภาพ เป็นไปตามกฎแห่งธรรมดา คือสภาพร่างกายของคนเรา ที่มีวิญญาณครองก็ดีไม่มีวิญญาณครองก็ดี ก็จะต้องตกอยู่ใน สภาพลักษณะทั้งสาม มีลักษณะทั้งสาม คืออนิจจังทุกขังอนัตตา เป็นอุปาทินกะสังขารสังขารมีใจครอง ก็หมายเอาพวกเรานี่แหละนั่งอยู่ทุกคนนี้ มีใจครองกันทั้งนั้น เป็นอุปาทินกสังขาร ตลอดทั้งสัตว์เดรัจฉานทุกจำพวก ก็ถือว่าเป็นอุปาทินกสังขารสังขารมีใจของ และ อนุปาทินกสังขารสังขารที่ไม่มีใจของ เราก็ดูได้เห็นได้อยู่ในขณะนี้ พวกต้นไม้พวกอะไรต่างๆก็เรียกว่าไม่มีใจครอง ก็จะไปสู่แนวทางเดียวกันเท่านั้น คือจะเป็นอนิจจัง ทุกขังอนัตตาเท่านั้น ฉะนั้น เราจะต้องให้รู้เรามาวันนี้ก็มาพิจารณาดูว่า ร่างกายของคนเรานี่ มันไม่เที่ยงไม่แท้แน่นอน พระท่าน
ใส่กับแก่ดี
สักกะลีจาหรือบางสกุล
แก่ ชั่วได้กัน
ท่านก็บอกว่าอนิจจังทุกขังอนิจจาวัฏสังขาร สังขารทั้งหลายไม่เที่ยงนอน มีความเกิดขึ้นมีความแตกไปเป็นธรรมดา อันนี้เรียกว่าเป็นธรรมดาของสังขารทั้งปวง ที่เกิดขึ้น ตามสภาพ ตามสภาวะความเป็นจริง
ของหาแจก
เพราะว่าไม่มีความจริง สิ่งเหล่านี้ถือว่าเป็นความจริง อย่างเรามา ร่วมกัน
หายห่วง
บำเพ็ญกุศล
หายห่วงก็ให้มันเป็นกรรม
พระราชทานเพลิงศพ ท่านพระครู ก็ถือว่าเรามา ดูความจริง เรามา เพื่อพิจารณาความจริง
หายห่วง
เข้าสู่จิตใจของเรา
เอาปีนี้แหละบ่แม่น ปีนี้ละ
เพราะสิ่งเหล่านี้ทุกๆคนจะต้องได้รับ ถือว่าเป็นความจริงไม่หนีความจริงเลย ความจริงมันอยู่ที่นี่คือ มีเกิดมีแก่มีเจ็บมีตาย อันนี้ถือว่าเป็นความจริง ของ สังขารทั้งปวง นะ ไม่หนีความจริง ฉะนั้นพวกเรามาก็ให้พิจารณานึกน้อมเข้ามาในตัวเรา ตัวเราก็จะเป็นเช่นนี้เหมือนกัน นะถ้าเรานึกน้อมเข้ามาเราก็จะได้รู้ว่า ตัวของเราก็จะเป็นไปตามความจริง อย่างแน่นอน ท่านจึงไม่ให้ประมาท พระพุทธเจ้าท่านไม่ให้ประมาท ในขณะที่ร่างกายของเรา ยังแข็งแรง แข็งแรงอยู่ทำอะไรได้ทุกอย่าง ก็ไม่ให้ประมาท ให้รู้ว่า ความเกิดเราเกิดมาแล้วเราจะต้องมีความเจ็บ มีความเจ็บ มีความเกิดความแก่ความเจ็บความตาย สิ่งเหล่านี้เราไม่ควรประมาท เราจะต้องให้ระลึกอยู่เสมอ ฉะนั้นท่านจึงให้ พิจารณา อย่างแยบคาย ว่าเรามีความแก่เป็นธรรมดา ไม่ล่วงพ้นความแก่ไปได้ เรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาไม่ล่วงพ้นความเจ็บไข้ไปได้ เรามีความตายเป็นธรรมดาไม่ล่วงพ้นความตายไปไม่ได้ ฉะนั้นเราให้พิจารณา อย่างนี้น้อมเข้ามาในตัวเรา เพื่ออะไรเพื่อให้ เราได้รู้ได้เห็นในความหลักความจริงนี้ การ ที่เรามาวันนี้ก็เพื่อมาพิจารณาความจริง ความจริงเป็นสิ่งไม่ตาย ไม่ตาย นะ ถ้าเราไม่อยากเกิด นะ ไม่อยากเกิด เราก็จะต้องหาวิธีดับ พระพุทธเจ้าท่านหาวิธี ดับความเกิด โดยพ้นจาก กิเลสตัณหาทั้งปวง เมื่อไม่มีความเกิดความตายก็จะไม่มี เป็นไปอย่างนั้น ฉะนั้น พวกเราทั้งหลาย เดี๋ยวนี้มา ร่วมบำเพ็ญกุศลก็มาด้วยใจใสศรัทธา ทุกคนมีใจใสศรัทธา ใน พิธีกรรมอย่างนี้ ท่านเปรียบไว้เหมือนใจเรา ใจเราเหมือนภาชนะทอง เหมือนภาชนะทอง คือเราจะต้องชำระล้างภาชนะ ทองนั้นให้สะอาดสะอ้าน สะอาดสะอ้าน เพื่ออะไรก็เพื่อรับสิ่งดีๆเข้าไปไว้ในพานทองนั้น รับสิ่งดีๆ ถ้าเราไม่ทำความสะอาดเสียก่อนมีแต่สิ่งสกปรก จะเอาไปสัตความดีจะไม่ เอาใส่ไม่ได้ ฉะนั้นภาชนะทองนี้ท่านเปรียบเหมือนใจเราเนี่ย คือใจ เรา ฉะนั้นเรามาวันนี้เราก็ชำระใจของเราเสียก่อน ชำระกายใจให้สะอาด เมื่อใจสะอาดแล้ว ก็จะรับ ความดีรับบุญรับกุศล ที่เรากระทำทางกาย กระทำทางวาจา ความดีเหล่านั้นก็จะเกิดขึ้น ในจิตใจของเราเพราะจิตใจของเราไม่มีสิ่งที่เป็นเสนียดจัญไรไม่มีสิ่งสกปรกเป็นจิตใจที่ใสสะอาด ในเมื่อจิตใจเราใสสะอาด เราทำอะไรทางกายทำความดีทางกาย ความดีผลแห่งความดีก็มาเกิดขึ้นที่จิตใจ ทำความดีทางวาจาผลแห่งความดีก็จะมาอยู่ที่จิตใจเรา จิตใจเราจึงได้รับแต่ของดีเท่านั้น ก็ถือว่าเป็นคนดี มีกายมีวาจาและใจดี ฉะนั้นวันนี้พวกเราทั้งหลาย มาร่วมกันประกอบพิธี ก็ให้พิจารณาตัวเองบ้าง ให้พิจารณา เมื่อทำอะไรก็ให้พิจารณา พิจารณาเสียก่อน เพื่อให้รู้เหตุรู้ผล ว่าถ้าไม่พิจารณาเราทำลงไปอาจจะไม่ถูกก็ได้ นะ โบราณ เพิ่นจึงว่า ให้พิจารณาสักก่อนว่าสั่นเพิ่นว่า ให้พิจารณาสักก่อน ให้ค่อยคิดค่อยแก้ค่อยแก้ค่อยดึงว่าสั่นเพิ่นว่า นะ ให้คิดค่อยคิดค่อยแก้ค่อยแก้ค่อยดึง นะ ให้มาร่วมพิจารณาดู สิ่งไหนบ้างที่ควรจะแก้ที่ควรจะดึง นะ
เขาเห็นไปแล้วอยู่ในร้าน
เราก็ให้พิจารณาเสียก่อน เพื่ออะไร เพื่อ ให้ทำถูกต้อง ให้เกิดความแน่นอนในการกระทำของเรา นะ สิ่งที่ เราควรจะละ เราก็ละ สิ่งที่ควรประพฤติก็ควรประพฤติ นะ ฉะนั้น มันอยู่ที่กายที่วาจา นะ ที่ใจ เพราะสำคัญอยู่ที่ใจ ใจมันเป็นใหญ่ ใจเป็นใหญ่ใจเป็นหัวหน้าใจเป็นผู้นำประเสริฐแล้วด้วยใจ ทุกอย่างอยู่ที่ใจกันทั้งนั้น ถ้าใจดีอย่างอื่นดีหมด นะ เพราะใจเราเนี่ย ใจเราเนี่ยวันหนึ่งเรานึกถึง เรื่องอะไรต่างๆร้อยแปดพันประการ เราจึงให้รักษาใจซะก่อน นะ รักษาใจ ให้มันดี นะบางครั้งใจเราก็เป็นมาร บางการใจเราเป็นเทวดา บางเวลาใจเราเป็นพระ บางจังหวะใจเราเป็นพรหม บางอารมณ์ใจเราเป็นยักษ์ บางพักใจเราเป็นคน บางหนใจเราเป็นมนุษย์ นี่แหละใจมันร้อยแปดพันประการ พระพุทธเจ้าท่านให้รักษาใจ เพราะท่านบำเพ็ญ เพื่อตรัสรู้ก็บำเพ็ญทางใจ ใจจึงเป็นสิ่งสำคัญมาก ถ้าเรารักษาใจ รักษาใจให้ตรง รักษาใจให้ดี รักษาใจให้งาม ในสิ่งที่ควรทำควรประพฤติ ให้ดูใจของตัวเองเสียก่อน แต่เรามานั่งอยู่ในสถานที่นี้ เราจะต้องดูใจของเรา ว่าใจของเราเป็นอะไรบ้าง ใจเราเป็นมารหรือเปล่า ใจเราเป็นเทวดาหรือเปล่า ใจเราเป็นยักษ์ หรือเปล่าเป็นมนุษย์หรือเปล่า ฉะนั้นเราจะต้องดูใจของเราเสียก่อน ถ้าเป็นใจที่ไม่ดีแล้วก็ทิ้งไปชำระไปซะ เอาแต่ใจที่ดีที่งาม มาไว้
โซแทบ
ในตัวของเรา
โซ โซปลอม
เพื่อเราจะได้ประพฤติปฏิบัติในสิ่งที่เราประสงค์ให้เกิดขึ้นได้ เป็นไปอย่างนั้น
นี่ก็บ่สู้ยัง
ฉะนั้นขอให้พวกท่านทั้งหลาย มาร่วมในสถานที่นี้ ได้ พิจารณาใจของตัวเอง พิจารณาใจ ถ้าว่าให้ดูใจ เพราะใจเป็นสิ่งสำคัญมาก ในเมื่อใจเราดีแล้ว การกระทำก็ดีการพูดก็ดี ทุกสิ่งทุกอย่างก็ดีไปหมด เป็นไปอย่างนั้น เพราะใจเป็นใหญ่ ใจประเสริฐ อะไรอะไรก็สำเร็จแล้วที่ใจ บุญกุศลที่เราสร้างสมอบรมมา ก็จะต้องไปรวมอยู่ที่ใจ อยู่ที่ใจ ส่วนร่างกายสังขาร ร่างกายสังขารนั้นไม่แน่นอน ไม่แน่นอนเพราะมันไม่เที่ยง ส่วนจิตใจ มันตั้งอยู่ตลอดเวลา ตั้งอยู่ตลอดเวลา จะมีความดีหรือความชั่วเราจะต้องมารู้ ว่าความชั่วมีไหม ความหม่นหมองความเศร้าหมองมีไหมในจิตใจของเรา เรามานั่งฟังเทศน์ จิตใจของเราดีไหม จิตใจของเราสะอาดไหมจิตใจของเราปลอดโปร่งไหม เราก็ต้องรู้ แล้วเราก็ ในเมื่อจิตใจเราสะอาด แล้วจิตใจเราก็ดี การฟังเทศน์ฟังธรรม ก็เข้าใจดีเรียกว่าให้ตั้งใจ ฉะนั้นการฟังเป็นสิ่งสำคัญมาก การฟัง บางคนไม่ชอบฟัง อานิสงส์ในการฟังมีมาก ได้ฟังสิ่งที่ยังไม่เคยฟัง สิ่งใดเคยฟังแล้วไม่เข้าใจชัดย่อมเข้าใจสิ่งนั้นชัด บรรเทาความสงสัยเสียได้ ทำเรียกว่าทำความเห็นให้ถูกต้อง ทำให้เกิดปัญญาทำให้ดีให้งาม เป็นไปอย่างนั้นเพราะใจเป็นสิ่งสำคัญ ก็ พระครู ปิยะธรรมสุนทร ท่านก็ได้มาแสดงให้เห็นแล้ว ว่าพวกเรา ก็จะเป็นอย่างท่าน ก็จะเป็นอย่างท่านเท่านั้น ฉะนั้นพวกเราทั้งหลายจึง มา มันเป็นกุศลด้วยใจศรัทธา ใจศรัทธา ด้วยความเคารพในท่าน ด้วยความมีกตัญญูกตเวที ต่อท่านก็ถือว่าท่านเป็น ผู้มีคุณพุทโธคือผู้เจริญด้วยคุณ คือเจริญด้วยคุณธรรม ในการปฏิบัติมา ตั้งแต่ท่านอุปสมบทเป็นพระมา ท่านก็ปฏิบัติตรงปฏิบัติดีปฏิบัติโดยชอบนี้ ก็ถือว่าท่านมีคุณธรรมอย่างยิ่ง ก็ขอให้พวกท่านทั้งหลาย ที่มาวันนี้ ก็จง พิจารณานึกน้อมเข้าใส่ตัวเอง ในเมื่อมาเห็นความจริงเช่นนี้ ก็ไม่ให้ประมาท ความประมาทเป็นสิ่งแห่งความตายหรือว่า ความประมาทเป็นสิ่งแห่งความตาย นะเราจะสร้างคุณงามความดี เพราะ ร่างกายเท่านั้นที่เปื่อยเน่าไปแต่คุณงามความดียังมีอยู่ นะยังมีอยู่ นะเป็นสมบัติของเรา คุณงามความดีหรือบุญกุศลหรือบารมีก็เป็นสมบัติของพวกเรา สมบัติที่ตั้งอยู่ในจิตใจของเรา ส่วนร่างกายนั้นมันก็เน่าเปื่อยไปตามเหตุตามปัจจัยที่เกิดขึ้น ดังภาษิตที่ยกขึ้นไว้ในเบื้องต้นนั้นว่ารูปังชีรติมัจจานังนามพุทธังนาเจรติ รูปร่างกายชายหญิงสื่อสลายเกิดแล้วตายประดับประจักษ์เป็นสักขี ก็จะเป็นสักขี ท่านเหลือหลายแต่คุณงามความดี ที่เราจะมีอยู่เท่านั้น วัวควายตายเหลือไว้แต่เขานั้น ช้างตายยังเหลือมาเป็นศักดิ์ศรี คนเราตายเหลือไว้แต่ชั่วดี บรรดามีประดับไว้ในโลกา ความดีเท่านั้นที่ยังเหลืออยู่ ส่วนความไม่ดี ความที่ เรา ทำไป ก็ให้พิจารณาให้ดี ว่าทำดีหรือเปล่า ทำดีความดีจะมีอยู่ต่อเรา ก็ขอให้ทุกท่านจง พิจารณาตั้งอกตั้งใจสร้างคุณงามความดีเพื่อให้เกิดขึ้นมีในตนเพื่อจะได้เป็นสมบัติของตัว ทุกคนเกิดมาก็หวังดีกันทั้งนั้น ไม่มีใครหวังไม่ดี หวังความดีต้องสร้างความดี คนจะดีก็เพราะการทำความดีนั่นแหละ เป็นไปอย่างนั้น ฉะนั้นก็ขอให้พวกท่านทั้งหลาย จง มาพิจารณา และก็นึกน้อมเข้ามาในตัวเอง แล้วตัวเองก็จะได้รู้ และจะได้เห็นในสิ่งที่เราพิจารณา ก็ขอให้พวกท่าน จง ประสบแต่ความสุขความเจริญ ท้ายที่สุดนี้ก็ขอให้ ท่านทั้งหลายจงประกอบไปด้วยอายุวรรณะสุขะพละ ปฏิภาณธนสารสมบัติทุกท่านทุกคนเทอญเอวังก็มีด้วยประการฉะนี้
สา ธุ ในโอกาสนี้ผมก็ขอเรียนเชิญคุณแม่บัวหงเกียรตินันท์อดีตภรรยา